สวัสดีค่ะ แม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมีคลิปมาฝากคนเกิดวันศุกร์ค่ะ เนื้อคู่หรือคนถูกใจนะคะ ที่คนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คนถูกใจเนี่ยต้องบอกว่าเปิดไพ่ออกมานะคะ ยังไงก็ จะเปิดให้เจอให้ได้แหละนะ นานๆทีถึงจะไม่เจอนะคะ เจอคนถูกใจแต่ไอ้ขั้นที่ว่าจะพัฒนาไปได้เป็นเนื้อคู่กันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูกันยาวๆนะคะ แต่ว่าเราก็ถือว่าเราดูกันสนุกๆนะคะ แม่หมอจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจกันนะ แล้วก็เพื่อความบันเทิงด้วยนะคะมาดูกันค่ะลุ้นสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ เนื้อคู่หรือคนถูกใจนะคะ ที่คุณจะได้พบได้เจอในเดือนกรกฎาคมค่ะ สเตรนนะคะ มีโอกาสจะเจอชาวราศีสิงห์นะจ๊ะ สองดาบค่ะ Judgment อัศวินดาบนะคะ แล้วก็ หกดาบค่ะ เอ่อ เอ๊ะ ทำไมไพ่ดาบเยอะจังนะ มันดูมีความวุ่นวายยังไงก็ไม่รู้นะคะ คนเกิดวันศุกร์คุณอาจจะเจอกับชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลหรือราศีกุมนะคะ แล้วก็คนคนนี้ต้องบอกว่าเป็น เป็นคนแรงเลยทีเดียวค่ะนะ แรงนะ อารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า คือเป็นคนที่พูดตรงๆอ่ะ <laughs> เป็นคนที่พูดตรงๆ แล้วก็ไม่เก็บความรู้สึกด้วยนะเออบางทีเขาจะมีแบบเป็นอะไรที่ คือถ้าสมมุติว่าคุณ คุณเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนแบบใกล้ๆเขาอ่ะ มันจะ จะต้องมีปัญหาแบบว่า เอ่อ มีปากมีเสียงกันบ่อยแน่ๆ คือจริงๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ที่คุณได้พูดได้คุยกันแล้วก็ได้นะคะ เขาเองนะคะ น่าจะเพิ่งจะเลิกลาจาก เอ่อ คนรักเก่ามานะคะ เพิ่งจะโสดไม่นานแหละ มันมี judgment ด้วยนะคะ เพิ่งจะโสดไม่นานเป็นช่วงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วเขาเองเขากำลังพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ถ้าคุณรู้จักกับใครบางคนนะคะ ที่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนมานะ อาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างเรื่องอายุมากนะ เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย หรืออาจจะเป็นแบบพวกเพื่อนๆกันในที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณเองแม่หมอรู้สึกว่าคุณคุณแรกสุดที่คุณคุยกับเขา คุณจะต้องรู้สึกไม่ชอบแน่ๆเลยนะ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันนะ เป็นคนที่ คือคนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาลุยๆนะ แต่ทีเนี้ยมันมีสเตรนขึ้นมาด้วย อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้นะ บางทีคุณสองคนแรงพอกันหรือเปล่านะคะ แรงพอกันแล้วก็บางทีก็อาจจะได้ประทะคารมกันบ่อยๆ แล้วประทะคารมไปประทะคารมมา อ่าชอบนะ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบในละครไงนะคะ หนังตบจูบอะรู้สึกว่าแบบว่าจะ จะไม่ ไม่ถูก จะไม่ถูกกันตั้งแต่แรกนะคะ เออ แต่ว่าด้วยหน้าไพ่คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาผิดหวังในความรักมา แม่หมอมองว่าเขาไม่ได้มองถึงการกลับไปหาคนเก่านะ อันนี้คุณ คุณสบายใจได้ อาจจะมียังบางสิ่งบางอย่างยังค้างคา แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการทำคือเขาเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตของเขาต่อไปข้างหน้า โดยที่ว่าไม่ได้หันกลับหลังนะ เขามองไปที่อนาคต แต่ว่าเขายังต้องการเวลาในการทำใจ ต้องการเวลาในการที่จะแบบว่ารักษาแผลใจอยู่นะคะ ยังไม่เปิดใจสำหรับคนใหม่มากเท่าไหร่ คนคนนี้ยังไม่เปิดใจสำหรับคนใหม่มากเท่าไหร่ มันมีการปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ มันเหมือนกับเขาก็รอที่จะแบบว่าเออประกาศอิสรภาพนั่นแหละ นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณจะเอาชนะใจเขาเนี่ยมันมันก็ต้องใช้กำลังกายกำลังใจเยอะหน่อย แล้วก็อย่าไปแบบสายแข็งนะคะ คนเกิดวันศุกร์คุณต้องไปแบบอ่อนๆ ต้องไปแบบนุ่มนวล ต้องรู้จักคือคือจะพูดกับคนคนนี้เอ่อหรือจะเอาชนะใจเขาเนี่ยต้องได้ด้วยความอ่อนหวานอ่อนโยนอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเป็นคู่ให้ และฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดนะคะ เอ่อเพราะว่าเขาเองเขาแรง แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่แรงเหมือนกันนะ คนเกิดวันศุกร์มีโอกาสว่าเอ่อต่อให้ได้คบกันมันจะไปไม่ถึงไหนอะค่ะ <laughs> มันจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆนะคะเอ่อหน้าไพ่มันค่อนข้างวุ่นวาย ก็ประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เดี๋ยวมาดูกันว่ากรกฎาคมนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ห้าเหรียญค่ะ หกไม้นะคะ สามไม้ The High Priestess ค่ะ ราชินีเหรียญ โอ้หน้าไพ่เหมือนต้องรอเลยอะค่ะ นิ่งๆเลย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่รีบร้อนนะคะ คนคนนี้นะคะยังลืมคนเก่าไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ มันยังมีห้าเหรียญขึ้นอยู่สภาพจิตใจเขายังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ในเดือนกรกฎาคมก็ยังวุ่นวายใจอยู่นะคะ แต่แม่หมอมองว่าเอ่อเขาคงจะไม่ได้คิดกลับไปหรอกนะ แต่ว่ามันยังไม่นิ่งอะนะ มันยังไม่ได้แบบว่าพร้อมที่จะรับใครมาก ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ไม่ได้กระตือรือร้น คิดว่าทั้งคุณทั้งเขาแหละไม่กระตือรือร้น เหมือนกับว่าก็คุยกันไปเรื่อยๆนะ คุณสองคนยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคอนะคะ กันไปอีก แล้วก็ต้องต้องได้เรียนรู้นิสัย ต้องแบบว่าเราก็ต้องรู้นิสัยเขา เขารู้นิสัยเรานะคะ จะได้รู้ว่าจะรับมือกันยังไง ถ้าจะคบกันจริงๆอะนะคะ ในขณะเดียวกันนะ มี The High Priestess บ่งบอกถึงความลังเลใจ บ่งบอกถึงความไม่แน่ใจ บ่งบอกถึงความอ่อนไหว บ่งบอกถึงความแบบเออยังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงคุณกับหมายถึงเขาด้วยก็ได้นะคะ หมายถึงทั้งสองฝ่าย ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะเอ่อคิดว่าเขาเองเขาก็ยังไม่เข้มแข็ง คุณเองคุณก็อยากดูไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ มันมีเอ่อราชินีเหรียญด้วยนะคะเอ่อคุณเองคุณอาจจะเอ่อรอดูไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อมันไม่ดีก็ไม่คบไม่คุยต่อนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันไปนะคะ เรากลัวว่า คือราชินีเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ต้องบอกว่าเราไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักมาก เราโฟกัสในเรื่อง ของการเงินการงานนะโฟกัสในความมั่นคงของชีวิตเรามากกว่าแต่เมื่อมันมีคนที่เรารู้สึกว่าเออเราก็ถูกใจนะเราก็ดูดูนิสัยใจคอกันไปเรียนรู้กันไปคุยกันไปไม่ผลีผลามนะคะไม่ผลีผลามคือถ้าไม่ดีก็ไม่คุยต่อนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์ดูไปเรื่อยๆนะคะยังไม่มีอะไรรีบร้อนยังไม่มีอะไรชัดเจนในเดือนกรกฎาคมนะคะในขณะเดียวกันต้องบอกว่าไพ่ถ้วยไม่ขึ้นมาสักใบเลยนะอาจจะถูกใจเล็กๆน้อยๆอะค่ะไม่ถึงขั้นว่าอุ้ยชอบฉันต้องเป็นแฟนกับคนนี้ไม่หรือแบบว่าเออคือจริงๆแล้วคำว่าถูกใจอาจจะไม่เชิงซะทีเดียวอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในความรู้สึกของเราโดยที่ว่าถามว่าเราชอบเขาไหมมันก็ไม่เชิงเขาไม่ใช่สเปคเราไม่ใช่คนที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอพูดคุยกันไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะมีรู้สึกเหมือนกับว่าเออเขาก็ไม่เลวนะถึงว่าจะเป็นคนแบบขวานผ่าซากอย่างนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยก็ดูกันไปก่อนนะคะอ่าสำหรับคนเกิดวันศุกร์ก็จะประมาณนี้นะคะไม่หวานชื่นสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ดูดูกันไปโอกาสหน้าค่ะค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ